สวัสดีครับ อยู่ผมกับช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ สรุปตัว เปลี่ยนพัดลม notebook รุ่นนี้เป็นรุ่น ASUS Zenbook นะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นลูกค้ามาในอาการตัวพัดลมมี เสียงดังนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิด test เล่นดูก็ตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรรบกวนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตาของพัดลมที่เราทำการเปลี่ยน อันนี้จะเป็นตัวเดิมของลูกค้า เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีอาการตัวพัดลมเสียงดัง หรือว่ายังไม่แน่ใจว่าตัวเครื่องด้านในมีอะไรเสียงดังก็สามารถส่งมาตรวจเช็คได้ที่ Smile IT Service นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามที่ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ